ชื่อเด็กหญิงณัฐนิชา ส่งสิริ เป็นนักเรียนแกนนำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิรดา จินเมือง เป็นนักเรียนแกนนำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจันทรัตน์ ทองทักษิณ เป็นนักเรียนแกนนำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
พวกเราจะมานำเสนอการถอดบทเรียนของเศรษฐกิจพอเพียง ฐานการเรียนรู้ไข่มัจฉาพารวย ที่นำสัตว์เศรษฐกิจสองชนิดของชุมชนในท้องถิ่นมาศึกษา ไข่คือไข่ที่เกิดจากไก่พันธุ์ไข่มัจฉา คือปลาดุกที่เราเลี้ยงไว้เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในหมู่บ้าน เนื่องจากในหมู่บ้านบ่อยายส้มมีฟาร์มไก่พันธุ์เนื้อและไก่พันธุ์ไข่ และฟาร์มปลาดุก ซึ่งเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมาก ไก่พันธุ์ไข่ที่นำมาจากต่างประเทศ ที่ให้ไข่ดก ทนต่อสภาพอากาศประเทศไทยได้ดี ส่วนปลาดุกนั้นเราจะเลี้ยงไว้ในวงบ่อ เพื่อความสะดวกสบายและสะอาด
เรามีการจัดเวรประจำวันในการดูแลทำความสะอาด ให้อาหารไก่และปลาดุก พร้อมทั้งมีการจดบันทึกสถิติการเก็บไข่ไก่ในช่วงเช้าและเย็น มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย ทั้งการขายไข่ไก่และการขายปลาดุก การให้อาหารไก่จะให้ในเวลาเช้ากับเย็น จะมีการให้หัวอาหารผสมกับพืชผักในท้องถิ่น เช่น หยวกกล้วยสับและกล้วยสุก มีวิตามิน B6 และ B12 ยอดกระถินมีโปรตีนสูง ช่วยในการเจริญเติบโต โดยเป็นผักที่มีอยู่ในท้องถิ่นของตนเอง โดยนำความรู้จากปราชญ์ชาวบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่น มาปรับประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับการเลี้ยงไก่ไข่ ส่วนปลาดุกจะมีการให้ผักตบชวาและดินเหนียว เพื่อให้ปลาดุกได้กินอาหารตามธรรมชาติ
ไข่ไก่ถือว่าเป็นอาหารที่ให้โปรตีนสูง เหมาะกับเด็กในวัยเรียน และเหมาะกับทุกช่วงวัย ซึ่งสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายชนิด เช่น ไข่เจียว ชะอมทอดไข่ที่ทานกับน้ำพริกกะปิ ไข่ตุ๋น ไข่ดาว หรือนำไข่ไปเป็นส่วนประกอบของอาหารต่างๆ ปลาดุกเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย โตเร็ว ย่อยง่าย มีประโยชน์ต่อร่างกาย นำมาประกอบอาหารได้หลายชนิด อาหารที่พวกเราชอบคือ ปลาดุกย่างกับน้ำปลาหวานสะเดาลวก ซึ่งเป็นอาหารที่อร่อยมากค่ะ การเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่และการเลี้ยงปลาดุกนั้น นอกจากจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้ว ยังลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน พออยู่พอกิน สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ทั้งยังสามารถประกอบอาชีพสุจริต เลี้ยงตนเอง และสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้
ขอบคุณค่ะ